อยู่กรุงเทพกันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปว่าคุณได้ไปเกาหลีเรียบร้อยแล้ว
ครับ นี่
คนไหนสละสิทธิ์บอกผมครับ ผมว่าไป คนแรกครับครับ คนแรกที่ได้ไปผมเรียกประกาศทีเดียวเลยสิบหมายเลขนะฮะ
ดีฮะ
หมายเลขหนึ่งครับนางสาวกนกพรสุขขางครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ไปแน่นอนสองที่นั่งครับ
ครับผมยินดีด้วยนะฮะนะครับผมท่านต่อไปฮะที่ได้ไปนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับนางสาวพัชรภานะครับปันเจียนฮะจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
ท่านที่สามครับที่ได้ไปครับนางสาวอุบลการธานีสิริอัครเดชจากกรุงเทพอีกสองที่นั่งครับ
นะครับผมนะฮะแล้วต่อด้วยนะครับนางสาวทิวาพรนะครับ บรรพตพิทักษ์นะครับจากจังหวัดสุรินทร์นี่
ได้ไปอีกสองที่นั่ง
ใช่แล้วนะฮะ
ท่านต่อไปครับคุณนิชนันศักดิ์ปัญจโชติจากจังหวัดปทุมธานีได้ไปจาก Fanta อีกสองที่นั่งครับ
นะครับ และอีกสองที่นั่งครับเป็นของเป็นของคุณอังคณา อาถานพิชิตนะครับจากกทมนะครับ
ได้ไปอีกสองที่นั่งนะครับอีกหนึ่งรางวัลครับนางสาวรัชนีพุทธิมาจากจังหวัดเลย Fanta ให้คุณไปดินเนอร์กับ ทู พี เอ็ม อีกสองที่นั่งครับ
ใช่แล้วนะครับ และอีกสองที่นั่งนี้นะครับนามสกุลคุณมากๆนะครับเป็นนามสกุลที่เขาไม่ได้ใช้เส้นแน่นอนนะครับ ผมว่าก็ต้องเป็นญาติกับพี่ปราโมทวิเลปานะแน่ๆเขาคือนางสาวสิรินยาวิเลปานะนะครับจากจังหวัดชลบุรีนะฮะ
เขาคือใครฮะ คงเป็นญาติห่างๆกัน
อ่าๆ
นะครับได้ไปอีกสองที่นั่งครับและท่านสุดท้ายของผมนะครับเด็กหญิง
ครับ
ปวริษาเดชาบุญยะจากกทม Fanta ให้ไปดินเนอร์อีกสองที่นั่ง